สวัสดีครับทุกคนยินดีทุกคนเข้าสู่ช่องของ e v o Life นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว เอ่อ บัดดี้ไฟท์ ชุด บี เอฟ ที S S P ศูนย์สอง สอง นะครับ ก็คือชุดเสริมของ Lost แล้วก็มีในส่วนของ โบต่างๆนะครับ ที่อยู่ในนี้ก็ ก็จะได้เข้าไปดูเลยนะครับ ในชุดนี้มีทั้งหมด สี่สิบ ใบ มีหน้ากล่อง ก็หลังกล่องด้วยนะครับ ที่เป็นการเรืองแสงหลังกล่องอันนี้เป็นสุ่มนะครับ ก็ไปดูเลยทุกคน ขอเก็บเนี่ยนะครับ อ่ะ นี่ก็ ใช้คัตเตอร์ครับ เพราะไม่ค่อยมีเล็บเท่าไหร่ สำหรับใครที่ใช้คัตเตอร์ก็ระวังบาดกันด้วยนะครับ เฮ้ยไม่เข้าทุกคนทุกคน อ่ะได้แล้ว ก็ด้วยความที่ว่าเป็นชุด booster นะทุกคนมันก็จะไม่มีแถมสนามมาอย่างนี้ อ่ะ นี่ก็เป็นตัวของชุดเสริมนะ โอ้ยขอไปตอนก็ นี่ครับ อันนี้ จะมีดังที่ผมบอกว่ามีสุ่มหลังกล้อง ก็คือเดี๋ยวนี้มีหนึ่งใบแน่ๆ จะเป็นสุ่มมีของ ชุดโบธรรมดากับของ Lost World นะครับ เอ่อผมไม่ได้มีแบบให้คนดูนะครับ ต้องขออภัยด้วย เดี๋ยวมาเปิดกันเลยครับ เฮ้ยทุกคน เก็บไม่ได้ทุกคน ไม่ค่อยมีเล็บครับ เฮ้ย เฮ้ยทุกคน เอางั้นเดี๋ยวผมขอข้ามไปตอนแกะได้เลยนะครับ โอเคครับทุกคนแกะได้แล้ว ไปกันเลย เอ้ย เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ผมแกะถูกไหมเนี่ย โอ้ ผิด เอ่อ ทุกคนไม่เห็นนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็น หุยทุกคน Lost อันนี้เป็นใบโฆษณานะครับ เอ่อ อันนี้ครับคือใบสุ่มหลังกล่อง ถ้าผมจำไม่ผิดจะมีในส่วนของ Budding Eye เป็นขอบดำครับ อันนี้ของขอเก็บนะครับ แล้วก็มีของ เอ้ย ผมพูดผิดแล้วทุกคน มีของ Budding Eye ขอบทองกับ เนี่ย ตัวเนี้ย Variety Kite Destroyer นะครับ เป็นขอบดำ โอเคครับ ส่วนอันนี้ก็ไปดูท้ายคลิปกันเลยครับ ในส่วนของ deck ครับ ก็จะมีนี่เลยครับ ชูโรงหน้ากล่องครับ อย่างมังกรเทพมารผู้สำนึกตน Vanity Kai Destroyer อันนี้คือ White Flame Budding Eye Passion Eye ครับ อันนี้ก็คือส่วนของอัศวินแห่งยามสนธยา Lost Knight Guiland ครับ สายลมสีดำชิเอลคัสอัน คัสอัน ก็บางทีผมอาจจะไม่ได้พูด skill ครับ แต่ว่าส่วนใหญ่จะไม่ได้พูด skill เพราะว่าเนื่องจากมันยาวครับ ก็งั้นผมก็อาจจะไม่ได้ดูแบบข้ามๆไปเลยนะครับสำหรับใครอยากดู skill ครับก็ผมจะเลื่อนไปช้าๆครับ อันนี้ก็คืออพาลิสโดรามิส อ่านผิดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็มีของอัลลาโดเดเดริเรก็ Dimension Drain ก็ Dimension Death Train Dimension Slayer อันนี้ก็คือ Battle of Variant อันนี้ก็ Lost เหมือนกันครับ แค่มันเป็นแบบ Full Art นี้เนาะ แต่ไม่ฟอยนะครับ อันนี้ก็คือของกองพลอากาศยาน ต้องแป๊บนึงครับ ขอเก็บลอสก่อน อ่าทุกคนต่อกันเลย อันนี้ของกองพลอากาศยานนะครับ ต่อไปของ Cosmo Man อันนี้เป็นของ Battle Building นะครับ อันนี้เป็นกาก้า เป็นของกาก้า Hero World นะครับ อันนี้ก็เป็นของ Battle Building นะครับ อันนี้ของเสริมของ Cosmo Man อันนี้แปลงร่าง Cosmo Man ก็ Cosmo Man อยู่แล้วครับ อันนี้ Battle Building นี่ของยุทโธปกรณ์อาวุธของกองพลอากาศยานนะครับ อ่าก็ตอนนี้ก็เข้าสู่ของ อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าเป็นของ Hero World อันต่อไปที่เราจะไปดูกันคือของ Star Dragon World เดี๋ยวขอเก็บอัน Hero World นะครับ โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นของมังกรทรงกลมฟ้าครับ อันนี้ของหมักรุก หรือว่า Dark Metal นั่นแหละครับ อันนี้ก็ของ Dark Metal อันนี้ของมังกรทรงกลมฟ้าครับ นี่เลยครับ ความหวังที่ถูกบ่งชี้คอสแอสโทโลเกีย นี่ก็เป็นตัวที่ดีเลยครับ อันนี้ของ Dark Metal ครับ นี่ของ Neo Dragon ก็ ของ Star น่าจะมีประมาณนี้ครับ มันจะมีอันนึงครับที่มันอยู่ข้างหลังเป็นขอบอย่างเงี้ย ถ้าผมจำไม่ผิดจะชื่อ ชื่อ จะ Star Believer ครับ เดี๋ยวตอน เดี๋ยวผมเปิดให้ดูครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ นี่ครับทุกคนใบนี้ ใบนี้ก็คือจะไปเล่นสายของ แอสโทโลเกียก็ได้ของ Dark Metal ก็ได้ครับ หรือจะเป็นของ Neo Dragon ก็ได้ครับ แต่ว่ากล่องนี้มีใบเดียวเนาะ ก็เอาไปเสริมๆได้ครับ ก็โวต่อไปครับก็คือ เอ่อ Danger World เดี๋ยวขอเก็บ Star กันนะ นี่ครับของ Danger World จะมีของ เป็นสายของ God Yankee นะครับ จะมี เอ่อ God Yankee เลยครับ ก็คือ เทวสังหารสถานสวรรค์ โดกาเซอุส ตำนานจอมหมัดสุดแกร่ง ก็มี กระบอง กระบองเอ๊ะบองทองทอง เพื่อการทุบ เฮอร์ มิสแบท อ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะฮะ อ๋อ Danger World ก็มีประมาณนี้ครับ เดี๋ยว ไปดู World ต่อไปเลยครับ World ต่อไปนะครับ ก็จะเป็น Legend World สายของขบวนทัพสวรรค์ จะมีมังกร อัครเทวา เทวดาครับ มิคาเอส มีของ ผู้พิพากษาโทษ เกรช กาเวล แล้วก็มีเซนทันเดอร์สตอม เราก็จะมี ยิงการ์ดครับ หรือว่ายิงการ์ดนั่นแหละ อยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวผมหยิบไปดู นี่ครับมีใบนี้ อันนี้ก็ การ์ดเป็นการ์ดที่ดีเลยครับ ฝั่ง Legend นะครับ ก็เดี๋ยวผมขอเก็บ Legend หนึ่ง ในส่วนของการ์ดถัดมานะครับ ก็จะเป็นของ Dungeon World นิทานครับ ก็จะเป็น เดี๋ยวหยิบให้ดูนะครับ Dreaming Happiness หนูน้อยหมวกแดง เอมม่า จะมี Pure Cream Chiffon ก็ของ Dungeon World ก็จะมี เป็นใบเวทมนต์ขอบเหลืองๆนี้เหมือนกันนะครับ ผมหยิบไปดู นี่เลยครับ Bonus Quest เดี๋ยวส่วนที่เหลือก็จะเป็นเวทมนต์แล้วนะครับ ผมขอเก็บ Dungeon World นึงครับ ในส่วนของนี้ครับ เวทมนต์เป็น generic ครับ ชิง Dear Friend อ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะครับ เป็นเวทมนต์ของ เอ่อเอ่อเป็นของ generic ครับ ก็ ใช้ได้ครับ เหมือนน่าจะเป็นของกาก้านะครับ เพราะบอกว่า ดาวก็ชื่อแตกแตกต่างกัน น่าจะเป็นกาก้า ก็เนี่ย Battle of Glory เป็น G Evo ก็เอาไว้เสริมของกาก้าได้นะครับ ก็แนะนำให้เป็นของกาก้าด้วยครับ ส่วนอันต่อไปคือ Dimension Draw อันนี้เป็นของ Lost World นะครับ หลังดำ ในส่วนของ นี่ครับ Battle of Valiant ครับ มีกิมมิคเล็กๆน้อยๆด้วยนะครับ ก็คือสามารถ เอาไปคู่กับ Battle of Valiant ได้ครับ เนี่ยใบนี้ของเป็นของ Lost ครับ ใบใบนี้หลังก็จะเป็นเป็นปกตินะครับ ต่อกันประมาณนี้เลยครับ จะเป็นอาร์ตต่อกันนะครับ นี่ ทุกคน ก็ ประมาณนี้ครับ ส่วนใบที่เรารอกันนะครับ ก็คือใบสุ่มหลังกล้องใบนี้นะครับ อันนี้เป็น ใบโฆษณาครับ มาดูเลยครับ ถ้า Lost World ได้อะไรสาม สองหนึ่ง ได้เป็นส่วนของ White Flame Budding Eye ครับ เป็นของขอบทอง นี่ครับ สวยเลย ก็ใครดูมาจนจบก็ ขอบคุณมากครับ อย่าลืมกดไลค์ กด ติดตามให้ด้วยนะครับ ก็ เป็นกำลังใจครับ ขอบคุณครับ